สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pudding Cat Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำ part 2ต่อไปกับการส่องตัว Meta PvP มอนใหม่ของทาง patch เกาหลีนะ ที่คงจะเข้าไทยในเร็วๆนี้ แล้วก็มาส่องกันไว้ก่อนนะ ตัวแรกที่ทำไปแล้วตัว Chakram Dancer ไปแล้วที่แรมมากทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดูคัดบอกเลยว่ากดเข้าไปในลิงก์เลยค่ะ ใน description เข้าไปดูกันก่อนได้ หรือจริงๆดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปดูก็ได้นะ ส่วนคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวเจ๋งๆ ที่มาเป็น meta ใหม่ใน PvP เช่นกันนะ ตัว Boomerang Warrior ที่มี skill คู่กันกับตัว Chakram Dancer นะ อยากรู้มันเจ๋งหรือแตกต่างกันอะไรยังไงนะ skill เป็นยังไงก็กดไลค์ให้แคทก่อน กด subscribe กันได้นะคะ แทนกำลังใจนะ แล้วก็มาดูกันได้เลยจ้าใครที่เปิดกาชาละโคตรเกลือ เปิดเป็นชาติก็ไม่เคยได้แสงมืดสักตัวเลย เดี๋ยวนะ อันนี้หมายถึงแคทปะวะ เฮ้ยแคทมีแล้วตัวนึง เออ โอเค ไม่ใช่แคทละ และอยากตามหา ID ใหม่แล้วก็อยากซื้อหรืออะไรก็ตาม แคทขอแนะนำเลย Gamiqo แพลตฟอร์มซื้อขาย ID เกม ไอเทมเกมอันดับหนึ่ง มีความน่าเชื่อถือสูง มีสินค้าและบริการให้เลือกหลากหลาย ปลอดภัยแน่นอน ตัวช่วยให้คุณสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายดายมั่นใจ เปิดรับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย โดยผู้ขายตอนนี้สามารถวางขายไอเทมกับ Gamiqo ได้ฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใด ๆ เลย ใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูในลิงก์ใน description ที่แคทปักเอาไว้เลยนะครับ อยากจะขายหรืออยากจะซื้อ ID เกมอื่นๆก็มีด้วยเหมือนกันนะ เข้าไปดูกันเลยจ้าถ้าตัว Chakram Dancer เป็นแทงนะคะ ตัว Boomerang Warrior ก็เหมือนกับเป็น DPS นะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มดูตัวบูมเมอแรงกันต่อเลย เริ่มที่ Boomerang Warrior ธาตุไฟนะคะ เป็น monster 5 ดาวสายเวท skill ที่ 1 เป็นการโจมตีโดยใช้บูมเมอแรงปาเป็นเส้นตรงด้านหน้าทำ damage ทั้งไปและกลับ ถ้าโจมตีโดนจะทำให้ลบ buff ของศัตรู2 buff ทำให้ศัตรูติด stun มีโอกาสทำให้ศัตรูติด debuff ลดการป้องกัน2 stack เลย ส่วน skill คู่จะเป็นการโจมตีเพิ่มเติมทำ damage แบบรุนแรงอีกหนึ่งครั้ง โดยศัตรูมีโอกาสติด stun แล้วก็ติด debuff ลดพลังป้องกันเช่นกัน ส่วน skill ที่ 2 เป็นการโจมตีใส่เป้าหมายศัตรู นอกจาก damage แรง ยังมีโอกาสทำให้ศัตรูติด debuff ห้าม heal ติด stun ด้วย ส่วน skill ที่ 1 ของ Boomerang Warrior ในทุกๆธาตุนะคะ ก็จะเป็นการเปิดใช้งาน skill คู่กับ Chakram Dancer นะ สรุปแล้วตัว Boomerang Warrior ธาตุไฟเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดูถือว่าน่าใช้นะคะ สามารถลบ buff ได้ แปะ debuff ลดป้องกันก็ได้ ติดอย่างเดียวคือมันเป็นตัวสายเวท ตัว mage เนี่ยแหละ ตัวน่าจะบางแล้วก็เปราะมาก ถ้าเกิดมาอยู่ใน PvP ซึ่งตอนนี้เป็น meta สายถึกมากกว่า ไม่แน่ใจว่ามันสามารถยืนได้นานอะไรแค่ไหนไหม แต่ที่น่าสนใจคืออาจจะเอามาแก้ทางคีน่าได้นะคะช่วงนี้ ตัวที่ 2 นะ เป็นตัวบูมแมลงธาตุน้ำ monster 5 ดาว สายธนูนะคะ เป็น assassin ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไง skill ที่ 1 เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวความแรงขึ้นอยู่กับ Attack Speed แล้วก็โจมตีโดยไม่สนใจ buff ป้องกันค่ะทะลุ buff กันเลยทีเดียว พร้อมทั้งมีโอกาสทำให้ศัตรูติด debuff ห้าม heal แล้วก็ส่วน skill คู่ทำให้โจมตีความแรงขึ้นกับ ASPD เหมือนเดิม ไม่สน buff พลังป้องกันทำให้ได้ buff Attack Speed เพิ่มอีก2 stack ด้วย แล้วก็ลบ buff ศัตรูได้อีก1 buff นะคะ ส่วน skill ที่ 2 โจมตีเป้าหมายเดี่ยว 3 ครั้ง damage ขึ้นกับ Attack Speed ไม่สนใจ buff ป้องกันของอีกฝ่ายเช่นเดิมนะคะ ทุกการโจมตีมีโอกาสติด debuff ลดพลังป้องกัน และก็ debuff ลดพลังโจมตีของตัวศัตรูด้วย แล้วก็เปิดใช้งาน skill คู่นะคะสำหรับ passive นะ ตัวละครตัวเองแล้วก็ Chakram Dancer ที่อยู่ในทีม จะได้รับ damage ลดลงอีก 30%ค่ะ เยอะมากเลยทีเดียว โดยรวมของ skill นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยเหมาะกับการวิ่งไล่ยิงตัวละครสาย DPS เก็บไว แล้วก็ passive เนี่ยทั้งตัวเองแล้วก็ Chakram Dancer ที่อยู่ในทีมเนี่ยได้รับ damage 30%คือแบบเยอะอยู่นะ แล้วก็ถึกขึ้นเลยอะถือว่าเป็นอะไรที่ปิดจุดอ่อนเรื่อง DPS ล้วนๆ ตายง่ายก็ถึกขึ้นถึง 30%ถือว่าแหลมมากค่ะ ตัวที่ 3 Boomerang Warrior ธาตุลม monster 5 ดาวเป็นสายธนูนะ skill ที่ 1 เนี่ย โจมตีเป้าหมายศัตรู ความแรงขึ้นกับส่วนต่างของ Attack ของเราแล้วก็ Attack ของอีกฝ่ายที่มากกว่า แล้วก็ทำให้มีโอกาสติด buff Oblivious ด้วย แล้วก็มีการเปิดใช้งาน skill คู่นะ ส่วน skill คู่ของท่านี้ก็คือเหมือนเอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้ทุกอย่างเลย เพิ่มเติมคือเราจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีอีก1 stack skill ที่ 2 โจมตีเป้าหมายศัตรู 3 ครั้ง ความแรงขึ้นอยู่กับส่วนต่าง Attack ของเราแล้วก็ศัตรู นอกจากนี้ยังทำให้ศัตรูมีโอกาสติด debuff ลดพลังป้องกัน แล้วก็โจมตีอย่างละ1 stack พร้อมทั้งเปิดการใช้ skill คู่ ก็สรุปแล้วตัวนี้นะคะก็เป็นมอนที่มี debuff Oblivious นะคะ แต่สเกลที่เพิ่มมาส่วนต่างของ Attack ศัตรูเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่เพิ่งเคยเห็นในมอน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแรงขึ้นแค่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ต้องรอตัวมาแล้วก็ลองเช็คดูนะ มาวันนี้สำหรับใครที่อยากเติมเกมแคทมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ร้าน Elastic Shop ครับ แอดมินใจดีมาก ราคาพิเศษ ราคาดี ทักดึกก็ยังตอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย ลิงก์ใน description นะครับ ใครที่บอกว่ามาจาก Pudding Cat ก็มีราคาพิเศษด้วยนะคะ เติมเยอะเขาก็ลดอีกนะ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ rate ก็จะประมาณนี้เลยจ้า ตัวที่ 4 นะ เป็น Boomerang Warrior ธาตุแสง เป็นมอน 5 ดาวสาย mage นะ skill 1จะเป็นการโยนบูมแมลงโจมตีศัตรูด้านหน้าเป็นพื้นที่เส้นตรงทำ damage ไปและกลับความแรงขึ้นอยู่กับ Attack Speed skill เนี้ยสามารถลบ buff ของศัตรูได้ 2 buff เมื่อโจมตีโดนนะ ถ้า debuff ลดพลังป้องกันอีก 2 stack แล้วก็ มีโอกาสทำให้ติด stun รวมถึงเปิดใช้งาน skill คู่ด้วย skill คู่ก็ทำให้การเป็นการเพิ่ม skill คู่ก็จะทำการโจมตีเพิ่มนะ ความแรงขึ้นกับ Attack Speed แล้วก็ลบ buff ศัตรู1 buff แล้วก็มี buff ความเร็วโจมตีให้ตัวเองอีก2 stack นะ รวมถึงลด cooldown skill 2 ด้วยอีก 20%ในส่วนของ skill 2 โจมตีเป็นวงกว้างความแรงขึ้นกับ Attack Speed นะ เมื่อโจมตีถูกศัตรูก็จะมี debuff ทำให้ลด cooldown skill 1 อีก 20%ต่อศัตรู 1 ตัวที่โดนนะคะ มากถึง 3 ตัวเลย คือได้สูงสุด 60%แล้วก็เปิดการใช้งาน skill คู่ด้วย สรุปแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แอบ ซับซ้อนใช้ยากอยู่เหมือนกัน จากที่ดู skill 1 เป็นหลัก แล้วก็ skill 2 เพื่อรี skill 1 มา เอฟเฟกโดยรวมก็เหมือนธาตุอื่นๆนะ ต่างกันที่ cooldown ที่ลดลง ก็ถ้าเล่นดีๆ มันก็น่าจะโหดอยู่นะทำให้เราไล่ skill ได้รัวๆแต่ต้องกดสลับกันอะไรแบบเนี้ย ตัวสุดท้ายนะคะ Boomerang Warrior ธาตุมืด มอน 5 ดาวสายธนูนะ skill ที่ 1 โจมตีศัตรูเป้าหมายเดี่ยว ความแรงขึ้นอยู่กับจำนวน buff บนตัวเรา แล้วก็เปิดใช้งาน skill คู่ ในส่วนของ skill คู่ก็จะโจมตี โดยความแรงขึ้นอยู่กับ buff บนตัวเรานะ แล้วก็แถมทำให้ศัตรูติด debuff ห้าม heal ด้วยค่ะ skill ที่ 2 โจมตีศัตรูเป้าหมายเดี่ยว damage แรงตามจำนวน buff ที่เรามีนะ ทุกการโจมตีทำให้ศัตรูมีโอกาสติด debuff ลดพลังโจมตี แล้วก็ลดพลังป้องกันด้วย พร้อมทั้งเปิดใช้งาน skill คู่นะ ตัวนี้มี passive skill ด้วย เมื่อโจมตีด้วย skill มีโอกาส 80%ที่จะขโมย buff ของศัตรูค่ะ ค่อนข้างเยอะเลย buff ที่ขโมยได้จะถูกส่งให้ตัว Chakram Dancer ในทีมทุกตัวนะคะ ขอสรุปนะคะสำหรับธาตุมืดเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจ โดยเฉพาะการขโมย buff ฝั่งตรงข้ามที่แบบติดง่ายแน่นอน 80%แล้วก็เอามาให้ตัว Chakram แล้วก็บอกเลยว่าสาย PVP ถ้าใครเน้นแต่ buff อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอ Boomerang ขโมย ทั้งหมดนี่ก็หนักอยู่นะ โดยรวมแล้วนะคะ ตัว Boomerang Warrior เนี่ยมี skill ที่ค่อนข้างหลากหลาย debuff buff อะไรที่แตกต่างไม่เหมือนกับตัว Chakram Dancer นะ ซึ่งสามารถใช้ได้สถานการณ์ที่หลากหลายกว่า ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเพื่อนๆเราจะเอาไปจับคู่กับไอตัว Chakram Dancer เนี่ยเป็นธาตุไหนอะไรยังไง เพื่อให้ match กับทีมของเราอยากได้ทีมแนวไหน ซึ่งแบบมีความหลากหลาย แล้วก็แบบค่อนข้างเจ๋งมาก เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการจับคู่อะไรไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวละคร meta PvP ใหม่ของเกาหลีที่เพิ่งเข้ามานะ เดี๋ยวก็คงเข้าไทยในไม่ช้า ตัว Boomerang Warrior สำหรับใครที่อยากไปส่องมอนที่คู่กันนะ ตัว Chakram Dancer นี่ Meta PvP แหลมมาก บอกเลยลิงก์อยู่ใน description ขอย้ำกันอีกทีสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเพื่อเตรียมตัวสำหรับเพื่ออยากจับจองตัวไหนนะคะทุกคน อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ ว่า skill มอน 2 ตัวเนี่ย เอามาวิเคราะห์ว่าเราอยากจะได้คู่ไหนอะไรยังไงก่อน เพื่อเตรียมตัวก่อนที่มันจะมานะ เพราะมัน combo กันได้ดีมาก แล้วก็ skill ดีมาก และที่สำคัญกว่านั้นนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทหน่อยนะคะ ยังไงมีอะไรแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม อยากให้ทำคลิปอะไร อยากได้เนื้อหาอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ หรือเข้ามาคุยกันใน live stream ก็ได้เช่นกัน จะตามเพจแคทก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้แคทไปก่อนไปคิดคอนเทนต์ใหม่ๆอีก ไว้เจอกันจ้า